ครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ สนามโรงเรียนวัดตาก้อง นะครับ ซึ่งมาติดตาม บริษัทของโอบอ้อม ซึ่งมา โชว์พลังเสียงที่สนามโรงเรียนวัด ตาก้องนะครับ ก่อนอื่นก็ขอทักทายนะครับนะฮะพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านแล้วก็ FC ชาวหนังกลางแปลง ตอนนี้เราก็อยู่ในช่อง YouTube องค์ชายสเตชันครับ นะฮะอยู่ในช่อง YouTube องค์ชายสเตชัน ก็อย่าลืมนะฮะเมื่อรับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับองค์ชายสเตชันด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็จะพาไปชมกันใกล้ๆนะครับ นะสำหรับช่วงนี้ก็ เป็นช่วงติดตั้งอุปกรณ์ แต่ดูด้วยสายตาแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ 100% นะฮะ 100% พร้อมเปิดนะฮะตอนเย็นช่วงเย็นนะครับช่วงพร้อมเปิด ก็เราก็จะพาไปดู ตูดฮอน ตูดฮอนของโอบอ้อม ว่าเป็นยังไงนะฮะเห็นว่าออกมา ตัวนี้แรงพอสมควรนะครับ สำหรับวันนี้โอบอ้อมก็ลง ตู้ลำโพงเบสด้วยกัน120ดอกนะครับแล้วก็ ฮอน นะฮะ4โหล ส่วนเสียงแหลมนี่ก็ ข้างละ12กล่อง ใช่ไหม4 3 12ใช่ ข้างละ12กล่อง สองข้างก็24กล่องนะครับสำหรับเสียงแหลม นี่ฮะหน้าตาของเสียงแหลม ตั้งเป็นแนวตั้งนะครับแนวตั้ง ตั้งละ4กล่องนะ3เป็น3กองด้วยกันนะครับ กองละ4กล่องนะครับ4 3ก็12 12กล่อง แล้วนี่คือฮอนนะครับ ฮอนก็จะเป็นของ Sm.TURBO Sm.TURBO อันนี้คือหน้าตาของ ปากฮอนนะครับ เดี๋ยวก็จะพาไปดูตูดด้านหลัง พลังเสียงของโอบอ้อมนะครับ นี่ครับ 1.2K นะครับ หรือว่าถ้าเกิดนั่นก็คิดว่าคงเป็นประมาณ 1,200 นะครับ 1,200 วัตต์ โอบอ้อมนะครับตัวนี้ นะทั้งหมดนะครับนี่ ตูดใหญ่เลยทีเดียว ก็ลงด้วยกัน2ตับนะข้างละ2ตับตับละ12ปาก นะครับ อันนี้ ตอนนี้ก็เครื่องปั่นนี่อยู่ด้านหลังนะกำลังเติม น้ำมันกันอยู่นะครับ เย็นนี้ก็คงจะได้ฟังเสียงกันอย่างแน่นอน นะครับ รู้สึกว่า ออกแบบมา แบบเป็นแบบแต่ว่ารู้สึกว่าจะมองแล้วว่า จะสั้นกว่าทั่วไป นะฮะจะสั้นกว่า แต่ก็ต้องฟังแนวเสียงนะครับสำหรับเย็นนี้นะฮะว่าจะออกมา เป็นในรูปแบบไหนนะครับสำหรับโอบอ้อม นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูใน ลำโพงเบสกันบ้างนะครับลำโพงเบสนะฮะ120 ดอกนะครับก็คือ ข้างละ60 ดอกนะครับ60 ดอก ครับ อันนี้คือ ลำโพงเบสของโอบอ้อมนะครับ24 นิ้วนะครับ ไว้5แม่เหล็ก300ผมไม่แน่ใจ300หรือ330อะไรเนี่ย อยู่ในประมาณนี้ครับนะฮะ ถ้าเกิดว่าผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยด้วย นะครับแม่เหล็กก้อนเดียวจะ300หรือ330เนี่ยประมาณนี้ครับนะฮะ ถ้าเกิดใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ข้างละ60 ลูกครับ สองข้างก็120 ลูกหรือว่า120 ดอก ตอนนี้ระบบสาย อะไรต่างๆก็ เรียบร้อยหมดแล้วตอนที่ผมมาถึงนี่เห็นกำลัง เทสเสียงกันอยู่เบาๆอยู่ก็คิดว่า คงจะพร้อมเปิดนะฮะพร้อมเปิดเย็นนี้ ก็เดี๋ยวจะพาไปดู หน้าตาของ power นะครับ ด้านบนก็ ว่าจะเป็นไฟพาอะไรนี่ทุกอย่างก็เรียบร้อยหมดแล้วครับนะฮะไม่ว่าเป็นไฟ แสงสี ไม่ว่า ด้านล่างหรือด้านบนตอนนี้ก็ติดตั้งกันเรียบร้อยแล้ว ครับสำหรับนี่ก็คือเป็นหน้าตาของpower นะครับSm.TURBO นะครับ
อีก2 เส้น
อันนี้คือปีนะครับปี Sm.TURBO เหมือนกันนะครับปีตัวเดียว ไม่มีชุดเครื่องปรุงอย่างอื่น นะครับ ครับสำหรับpower ก็ที่มองอยู่ก็สำหรับวันนี้มีด้วยกันทั้งหมด3รุ่นด้วยกันนะฮะ3รุ่น อย่างที่ เห็นที่ถ่ายให้ดูครับมี3รุ่นด้วยกัน เดี๋ยวพาไปดูอีกซีกหนึ่งนะครับอีกด้านหนึ่ง เนี่ยครับช่วงนี้ก็นี่ก็อีกซีกหนึ่งอีกด้านหนึ่งนะฮะ ก็ซึ่งเป็น ฮอน อยู่2ตับนะฮะตับละ1โหลนะครับแล้วก็แหลมก็มีอยู่3ตับด้วยกันนะตับละ4กล่องนะฮะ เท่ากับฮอนทั้งหมดก็เท่าไหร่ล่ะ48ตัวนะครับ แหลมก็24กล่อง ลำโพงเบสก็120ดอก นี่ฮะ ก็ตอนนี้ก็เรียกว่า เสร็จเกิน 100% แล้ววันนี้นะก็ช่วงเย็นก็ พร้อม ที่จะทดลองเสียง นะครับเย็นนี้พร้อมที่จะทดลองเสียง ก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับองค์ชายสเตชันด้วยนะครับ นะฮะ วันนี้เราก็มาติดตามสถานการณ์กันที่สนามโรงเรียนวัดตาก้องนะครับ วันนี้ สำหรับเย็นนี้ก็ องค์ชายสเตชั่นก็จะติดตาม สถานการณ์ไปเรื่อยๆนะฮะหรือว่าถ่ายคลิปเอาซาวดีๆมันๆมาให้ชม กันนะครับ สำหรับนี่ก็คือ เครื่องปั่นตอนนี้กำลังเติมน้ำมันกันอยู่ นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้ที่นี้ก่อนนะครับนะฮะก็ รอชมคลิปต่อไปนะครับองค์ชายก็จะถ่ายมาให้ชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ